1 ทุ่มตรงครับ1 ทุ่มตรงรถขอ1ครับแพ
ทำ
ครับผม
ทำเซรี
ครับ
ไม่ใช่
เป็นไงครับอาจารย์
เครียดเรื่องอะไร
เวลาอาจารย์ตอนนี้อาจารย์เครียดเรื่องอะไรครับ
พี่น้อง
อะไรฮะ
แย่งสมบัติกัน
อ๋อพี่น้องแย่งสมบัติ แล้วพระอาจารย์จะทำยังไงต่อครับ พระอาจารย์ทำไงต่อ
เราอยู่เฉย
ครับอาจารย์อยู่เฉยพระอาจารย์อยู่เฉยแล้วพระอาจารย์ได้ดื่มนิดนึงใช่ไหมครับ ก็คือแก้เครียดใช่ไหมครับพระอาจารย์ นิดนึงใช่ไหมครับ
ดื่มไปเยอะไหมครับ
นิดเดียวใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่จัด
แค่องคุลีเดียวใส่ฝาบาท
ครับฝาบาทใช่ไหมพระเอาองคุลีเดียวหรือไงครับอาจารย์
ฟองกัน
อ๋อครับพระอาจารย์ ครับ
ไม่
ไปไหนมาครับ
หลวงพ่อจะไปไหนครับเนี่ย
โคราช
โคราชเหรอ
โคราช แล้วไปไหนไปกินที่ไหนมา
บ้าน
ช่วงนี้
ไม่ใช่ เจ็บปวด
จะตรงความจริงหรือเปล่าแต่นี่มีนามบัตรก็มีรูปอยู่แล้ว ใครสนใจ มีมะม่วงกับสับปะรด
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะขอดูหน่อยนะ
มะม่วงสับปะรด มีสองสามอย่างสองอย่าง
ที่นี่
นี่ฝั่งนี้เลยนี่ฝั่งนี้เลยนี่ฝั่งนี้เลยตรงนี้เลย
ไม่บอกอันนี้
เดี๋ยวบอกให้ สติอารมณ์
ไปพักผ่อนนะจะไปอาบน้ำด้วย
เฮ้ยนี่จะหนีบมือตัวเองอะ